ถ่ายวิดีโอไปเลยดีกว่า ชัดดี
เอาเพิ่งนึกออก
เพิ่งนึกออก
มาจะกดให้
เดี๋ยวนะคะไม่เป็นไรค่ะหนูจะถ่าย
ชอบถ่ายเปล่าๆใช่ไหมลูก
Chuyên thì chuyên uh, biện tài với ngoại đạo.
จับให้ด้วยถ่ายวิดีโออยู่
มามาหันไปหาคุณจุ๋มใช่ไหม
ค่ะหันมาหาคุณ
อ่ะโอเค one two three
ที่
กดด้วยป่ะ ให้กดป่ะ
ไม่กดค่ะ ถ่ายถ่ายถ่ายตลอดเลย
อ๋อนี่ยังถ่ายอยู่เนาะ
ค่ะถ่ายอยู่
อ้าวเราอยู่ในมหาลัยนาลันทา ใช่ไหมคะคุณจุ๋มขา
ใช่ค่ะ
<laughs> เรามาอยู่ตรงบ้านพระสารีบุตรนะคะ
ค่ะ
ค่ะ ได้เห็นหรือยังคะ
เห็นแล้วค่ะ
อ๋อ สวยงามมาก
สวยงามมากเลยค่ะ
ค่ะค่ะ ในมหาลัยนาลันทา
ค่ะ เอาละค่ะ ตอนนี้เรากำลังจะเข้าไปดูนะคะ เป็นบ้านของสารีบุตรนะคะ อ่า พาดูสิคะ
ค่ะ เชิญชมนะคะ ท่านมาโปรดมารดาใช่ไหมคะ ก่อนจะ
ก่อนจะนิพพานค่ะ
นิพพาน ท่านมาโปรดมารดา เพราะตอนนั้นมารดาไม่เชื่อในพระพุทธศาสนาใช่ไหมคะ
ค่ะ
ท่านก็ให้คืนก่อนจะนิพพาน ก็เทวดามาเฝ้า แสงสว่างก็ทั่วห้องไปหมดเช้าขึ้น แม่ก็ถามว่า ใครเกิดอะไรทำไมถึงสว่างอย่างนี้ ท่านถึงบอกว่าเทวดา
นี่นะคะบ้านสารีบุตรนะคะ
อ่า มารดาก็บอกว่าโอ้โหลูกเราขนาดนี้เชียวเหรอ แม้แต่เทวดายังมากราบเลยเหรอ จากนั้นมาก็เชื่อ
แล้วก็ละทิฏฐิ
พระอาจารย์จะให้ขึ้นไปป่ะ ไม่ต้องเนี่ย ไปทำไรอ่ะ
นะคะ นักเรียนมหาวิทยาลัย นาลันทานะคะ ก็เดินเข้ามากัน ถ้านับไว้ก็คงเป็นพันๆแล้วมั้งคะตอนนี้ เดินเข้ามากันเยอะมากเลยนะคะ ตอนนี้บ้านสารีบุตรนะคะ บ้านนี่ค่ะ ประวัติศาสตร์นะคะ ก็ยังมีหลงเหลือให้เราอยู่ดูอยู่นะคะ ก็คล้ายๆกับ อยุธยานะคะ นี่ค่ะ นานๆทีเราจะออกวิดีโอไปให้ชมกันนะคะ แต่วิดีโอนี้เนี่ยถ่ายที่ประเทศอินเดียเมืองพุทธคยานะคะ นี่นาลันนาลันทาค่ะ พูดไม่ค่อยรู้เรื่องเหมือนกันนะคะ เนี่ยมหาวิทยาลัยนะคะ ก็ นานาชาติค่ะ นี่คือ ประวัติศาสตร์นะคะ ประวัติศาสตร์ของโลกนะคะ ค่ะ ก็กำลังเดินเข้ามากันเยอะเลยนะคะ ไม่ทราบว่า ฝั่งคือหลังกำแพงที่เป็นอิฐเนี่ยนะก็เป็นมหาวิทยาลัยนะคะ ตรงนี้เป็นมหาวิทยาลัยเก่าที่ อยู่ติดกับบ้านสารีบุตรนะคะ เขาเดินเขาเข้ามาเรียนกันนะคะ ก็ว่าจะถ่ายไปให้ดูนะคะ ว่าคนอินเดีย จะว่าลำบากก็ไม่ลำบากค่ะ แต่ว่าลำบากก็ลำบากนะคะ แต่ว่าลำบากกว่าบ้านเราเยอะเลยนะคะ ลำบากกว่าประเทศไทย แต่สำหรับคนที่อยู่ในญี่ปุ่นนี่ สบายค่ะ นี่ค่ะ ค่ะเดี๋ยวเราจะไปหาทีมเรานะคะ เราจะไปเรื่อยๆนะคะ ไปดูทีมนี้นะคะ ยามค่ะ ยามค่ะ เราจะถ่ายไปสวัสดีค่ะ Uh, no no I have very much thank you no no เนี่ยนะคะ ดอกไม้ก็สวยเหมือนกันนะคะ นี่ดอกไม้นะคะ
คุณโจมตรงนี้สวย
ค่ะ ตรงไหนคะ
นี่
อ๋อ